รอมานานเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่จะมา review กันในวันนี้ครับ ตัว Asics Metaspeed Sky ครับ เป็นรองเท้าวิ่งแข่งนะครับรุ่น Metaspeed Sky ผลักดันให้มีจิตใจนะครับที่จะมุ่งไปสู่ความแข็งแกร่งความเร็วนะฮะแล้วก็จังหวะการก้าวที่ยาวมากขึ้นนะฮะเพราะว่าตัว Metaspeed Sky เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งในสองตัวนะครับของ ASICS ที่ออกมาในช่วงนี้นะครับเป็นรองเท้าที่เป็น Super Shoe เป็นรองเท้ารุ่นที่ใช้แข่งขันในระยะมาราธอนนะครับในระดับโลกหลายๆท่านเนี่ยนักกีฬาหลายๆท่านก็ใช้กันอยู่นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับ Metaspeed Sky นะครับและอีกคู่หนึ่งก็คือ Metaspeed Edge ที่จะเน้นไปในเรื่องของ Cadence Runner นะครับแต่วันนี้ผมมาพูดตัวนี้ก่อนนะ Metaspeed Sky ซึ่งจะเหมาะสำหรับนักวิ่งที่ต้องการที่จะเพิ่มระยะก้าวให้ได้ยาวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เนื่องจากว่ามีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างซ่อนอยู่ ในรองเท้าคู่นี้ครับเพื่อเราสมดังที่มุ่งมา่ปรารถนาในการก้าวยาวแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็เหมือนเดิมนะครับเข้ามาสู่ช่วงของการ review เลยนะฮะของรองเท้าคู่นี้วันนี้ผมได้นำไปฝึกซ้อมนะครับในการวิ่ง Hill Repeat นะฮะในหลายๆรูปแบบนะฮะก็คือการวิ่งขึ้นเนินลงเนินนะฮะแล้วก็จ็อกเบาๆ รวมไปถึงความเร็วแบบ Easy ไล่ไปเรื่อยๆเป็น Moderate นะครับแล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆเป็น Marathon pace เป็น สิบ เค pace นะครับ ไปจนถึงสไตล์แบบเร็วๆ ห้า เค pace หรือเร็วกว่านั้นนะครับ pace สอง pace สาม ลองมาหมดทุก pace เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รู้ถึง feeling ของรองเท้าคู่นี้ ถามว่าได้วิ่งกันแบบเต็มๆ เก็บระยะกันแบบยาวๆ หรือยัง ยังนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมได้ยืมมา <laughs> นะครับ จากเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวจะขึ้นเครดิตให้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ยืมรองเท้าคู่นี้มา จะมาตอนแรกเลยนะ เอาความรู้สึกครั้งแรกๆเลยที่จับขึ้นมาก็คือรู้สึกเบานะครับ เบามาก เบามาก แล้วก็เป็นรูปแบบการดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์ ASICS เขานะครับ ผมชอบนะครับ เพราะว่าตัวรองเท้าคู่นี้เนี่ย มันจะเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะอืมมินิมอลแหละ ประมาณหนึ่งใช้ผ้าชิ้นเดียวนะครับ upper ด้านบนผ้าชิ้นเดียวสีแดงดำตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโฟมที่หนาแล้วก็นุ่มนะฮะ อันนี้คือภาพแรกที่จับขึ้นมา แล้วก็รู้สึกถึงรองเท้าคู่นี้จริงๆเลยนะครับ ก็คือเบานี่แหละก่อนเลยนะ สวยดีนะฮะ ลงตัวดีนะฮะ เยี่ยมมากๆเลยสำหรับเบื้องต้นนะฮะสำหรับเรื่องของความรู้สึกตอนแรกที่จับนะฮะ แต่ว่าเราจะมาพูดในลงในรายละเอียดเท่าที่จะทำได้นะครับ ในระยะเวลาการฝึกซ้อมหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเป็น first run สำหรับรองเท้าคู่นี้ แล้วก็เป็นความรู้สึกและสเปคคร่าวๆนะครับ ตามสไตล์ของช่องเรานะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการออกแบบก่อนตามมาด้วย Ability นะครับ ก็คือความสามารถ สาม ก็คือ Durability นะครับ ก็คือความทนทาน สี่ ก็คือ Performance นั่นเองนะครับ ที่ไปทดลองใช้ในวันนี้นะครับ เริ่มเรื่องที่ หนึ่ง เลยนะครับ เรื่อง Design นะครับ ภาพรวม overall Design เส้นสายแล้วก็สีสันดูลงตัวสวยงามดีนะครับ ดูรอบๆนะครับ อืม จุดแรกที่จะให้ดูก็คือตรงส่วนของ upper นะครับ upper จะเป็น engineer mesh แบบบางๆ ชั้นเดียว one layer เลย หลายๆ ท่านที่ review ผ่านไปแล้วก็อาจจะบอกว่ามันเป็น upper ที่ค่อนข้างที่จะบางมากๆเฉียบเลยนะฮะ ผมเองใส่ไปแล้วก็รู้สึกถึงความเบาบาง แล้วก็โปร่งโล่งสบายนะครับ breathable ก็คือเท้าหายใจได้สะดวกนะสบายนะลมผ่านได้ดี ติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือวัสดุตัวนี้มันจะค่อนข้างแข็งกระด้างนิดๆนะฮะมันไม่ได้นุ่มนะฮะมันไม่ใช่ผ้านุ่มๆ หรือว่าเป็นผ้าที่ให้ตัวได้ในลักษณะที่นุ่มเท้านะฮะตัวนี้จะค่อนข้างที่จะแข็งนิดๆนะฮะก็จะเป็นผ้าที่คล้ายๆกับถ้าเพื่อนๆมีเปกัสซัสสามสิบเจ็ดนะครับจะเป็นคล้ายๆตัวตัวของเปกัสซัสสามสิบเจ็ดคือจะเป็นลักษณะของพลาสติกนะฮะเป็นแผ่นแผ่นเดียวเลยบางๆนะครับแต่ว่าสามสิบเจ็ดนะเขาจะซ้อนสองชั้นนะตัวนั้นตัว toe box ก็จะมีเสริมตรงนี้ขอบตรงนี้นิดนึงเพื่อที่จะให้แข็งแรงนั่นเองนะครับภาพรวมการดีไซน์ก็ดูเรียบง่ายนะครับดูที่ลิ้นรองเท้าจะเป็นลิ้นแบบบางๆนะ บางเลยบางเฉียบนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นลิ้นแบบ Next สองอ่ะมันก็จะมีนวมเล็กๆบุใช่ไหมตัวนี้จะไม่มีนะครับบางเลยบางเฉียบ เชือกก็เป็นเชือกผ้าแบบธรรมดานะฮะ ก็เป็นเชือกผ้า อ่า ผูกง่ายดีนะฮะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ดูตรงส้นเท้านะฮะตรง collar ก็ดูนุ่มดีนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็สบายตรงข้อเท้าดีรองรับตรงใต้ตะตุ่มนะฮะตรงนี้ แล้วก็ล็อกส้นเท้าได้ดี ไม่ค่อยแข็งไม่อ่อนไม่แข็งมากนะ อืมกลางๆ แต่อยู่ทรงดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้เขียนว่าโตเกียวด้วยสวยงามทีเดียวนะครับโอเคนะครับสำหรับด้านบนก็คือประมาณนี้ไม่มี detail อะไรที่ลึกล้ำซับซ้อนอะไรมาก ก็ธรรมดา แล้วก็ปริ้นลายลงไปปริ้นสีลงไปนะครับ <laughs> สีดำแดงแล้วก็โลโก้ ASICS เขานะแค่นี้มาดูที่พื้นชั้นกลางนะครับ midsole แน่นอนนะครับว่าโฟม เอฟ เอฟ Turbo หรือว่า Flight Foam Turbo นะครับเป็นตัวโฟมตัวใหม่ของทาง ASICS เขานะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบานะฮะเบา เบาเลยแหละ นุ่มสบาย คือตัว midsole เนี่ยของเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นลักษณะที่ กึ่งๆ แล้วมองดูเหมือนจะเป็นชิ้นเดียว แต่ความจริงแล้วเป็นสองชิ้นนะฮะเป็นสองชิ้นซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะ อ่ามันจะเป็นสองชิ้นซ้อนกันอยู่นะครับ แล้วก็คือจะใส่แผ่นคาร์บอนเข้าไปด้านในนี่แหละ อ่า ก็คือมี carbon plate อยู่ใน midsole นะครับ ฝังอยู่ในโฟมตัวนี้ เพื่อที่จะช่วยในการดีดเด้ง แข็งพอประมาณนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะบิดยาก แสดงว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะ stable ในลักษณะของตัว ฐานเนี่ย แน่น ออกแบบได้ให้ดูแบบบึกบึนในแบบที่เบานะฮะจริงๆนะความรู้สึกที่วิ่งไปก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ตัวของส้นเท้าก็ดูลงตัวมีสีขาวนิดๆนะฮะพื้นโฟมเนี่ยก็จะทำสีเป็นแดงสลับขาวสไตล์ญี่ปุ่นเขานะก็ดูดีนะ ผมชอบเลย นะดีไซน์นะครับ เฉพาะตรงส่วนของดีไซน์ ดูแล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะทนจับดูก็จับดีนิ่มๆ ไม่ได้แข็งพอไปวิ่งจริงก็ดูหนึบ หนึบเลย เกาะกับถนนได้ดีมากๆนะฮะอืมใช้ได้นะครับ เพียงแต่ตรงส้นเนี่ยแน่นอนว่าเป็นรองเท้าสไตล์ racing เนาะมันก็จะ ไม่ค่อยมีป้องกันอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังใช่ไหมก็ดำเลอะไปหมดแล้วนะครับอืมก็ทำใจนะตรงนี้ ตรงนี้ก็คือส่วนของดีไซน์นะครับรวมๆประมาณนี้ เรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ability หรือว่าความสามารถนั่นเองนะครับรองเท้าคู่นี้อยู่ใน หนึ่ง ใน สอง คู่นะของซีรีส์ Metaspeed ล่าสุดที่ออกมาก็คือ Metaspeed Sky แล้วก็ Edge นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับ Stride Runner นะครับ ก็คือ Stride Stride ก็คือก้าวระยะก้าวที่ยาวนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า cushion ที่มีมากขึ้นนะครับ Stack Height ที่สูงที่ ยี่สิบแปด มิลนะฮะ แล้วก็ drop เพียงแค่ ห้า มิลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็คือ ยี่สิบสาม มิลนะครับ ด้านหลัง ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้น drop ห้า มิลตัวนี้กับความหนาที่ สองจุดแปด ไล่มาเป็น สองจุดสาม ด้านหน้าตัวนี้ มันค่อนข้างที่จะ firm แล้วก็นุ่มนะครับ คือตัวโฟมเนี่ยมันก็ไม่ได้ยวบนะ มันจะ firm กว่าตัวของ Zoom X นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว carbon plate อ่ะจะอยู่ด้านในนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านในค่อนข้างลึก ค่อนข้างลึกนะครับ ไปถึงเกือบเกือบด้านใต้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยเวลาเราลงเท้าไปวิ่งเร็วๆนะครับ วิ่งเร็วๆหรือว่า stride ยาวๆแล้วก็เร็วเนี่ย มันจะมีแรงโมเมนตัมเนี่ยก็คือแรงส่งของเท้านะครับ มาเพื่อที่จะ ลงที่พื้นเนี่ยมันจะแรงมันจะค่อนข้างสูงนะครับ คือโมเมนตัมมันสูง เนื่องจากว่าเราก้าวยาวแล้วก็ไกลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานที่สะสมเนี่ยมันจะเยอะ เท้าเนี่ยเวลาลงพื้นเนี่ยมันก็คือจะต้องมีอะไรที่ support มากยิ่งขึ้นกว่าการก้าวเร็วนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไม ตัว cushion ทั้งหมดของพื้นโฟมตรงนี้มันถึงจะต้องหนากว่ารุ่น Edge นะครับ รุ่น Edge เนี่ยมันจะเป็นโฟมที่บางกว่านะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเน้นที่จะให้โฟมเนี่ยมันมากเพียงพอที่จะรับแรงกระแทกนั้น จากการวิ่งที่ก้าวขายาวๆ เพราะฉะนั้นคนที่วิ่งก้าวขายาวๆ โดยเฉพาะแบบผมเนี่ย ก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วก็อยากจะก้าวได้ยาวแล้วก็เร็วไปเรื่อยๆตามรอบขาที่เราถนัดนะครับ เช่นผมวิ่งที่รอบขา หนึ่งร้อยแปดสิบ ปกติผมวิ่ง ที่ระยะก้าว หนึ่งจุดสาม เมตร รอบขา หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยมันจะตกที่ pace สี่หนึ่งห้า โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า pace นี้แหละระยะก้าวนี้ แล้วก็เพิ่มระยะก้าวไปได้อีกแค่นิดนึง อาจจะเป็นเมตรสามสิบห้าเงี้ย ความเร็วภาพรวมเนี่ยในรอบขาเท่าเดิมเนี่ยมันจะสูงขึ้นอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าระยะก้าวเพิ่มขึ้นเพียงแค่นิดหน่อย จากเดิม อีกแค่ สองสาม มิลตรงเนี้ย สองสาม เซนตรงเนี้ยแค่นี้นะครับ ขยับจากตรงนี้มาตรงนี้ได้นะแค่นิดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเร็วขึ้นไปอีกได้ นี่ก็คือคอนเซปต์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ Metaspeed Sky จึงเป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมา เพื่อที่จะให้เราก้าวได้ยาวขึ้นแม้เพียงนิดหน่อย อาจจะไม่ได้ยาวขึ้นเวอร์เป็นทีละเป็นเป็น ก้าวใหญ่ๆ ไม่ใช่นะฮะอาจจะแค่นิดเดียว นิดเดียวแต่นิดเดียวจำนวนมากๆ สะสมไปในระยะทางมากๆ รอบขาเร็วๆ เยอะๆ มากๆเนี่ย ยาวๆไปเป็นมาราธอนเนี่ยมันต่างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของ Metaspeed Sky นะครับ ซึ่งรูปทรงรองเท้าเนี่ยเหมาะกับการวิ่งกลิ้งล้มไปด้านหน้านะครับ เป็นเทคโนโลยีของเขานะ ก็คือเป็นลักษณะของคล้ายๆกับการโยกตัวของ rocker นะครับอืมตัวนี้เนาะเขาก็จะสามารถที่จะกลิ้งไปแบบเหมือนมาโยกไปได้ค่อนข้างดีนะครับ สรุปเลยสั้นๆเลยก็คือว่าเบา เบานะฮะ cushion ดี ดีดเด้งได้โอเค แรงเพราะว่ามีตัวของ carbon plate ที่อยู่ในนี้นะครับ carbon plate ก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะค่อนข้างแข็งเลย แสดงว่าเวลาที่เราวิ่งออกไปเนี่ยด้วยความเร็วที่พอเหมาะ ถึงจุดที่แบบ sweet spot ของรองเท้าคู่นี้จริงๆนะครับกดไปโดนตรงนั้นด้วยความเร็วความแรงเพียงพอมันจะช่วยส่งให้ไปได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ความสามารถเนี่ยของรองเท้าเนี่ยค่อนข้างสูง มากๆเลยนะ แต่สำหรับนักวิ่งเนี่ย สำหรับนักวิ่งเนี่ยผมคิดนะผมคิดว่านะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ว่ากันใช่ไหม ผมคิดว่าคนที่จะต้องใส่รองเท้าคู่นี้ได้ดีนะควรจะมี skill ในการวิ่งค่อนข้างดีด้วย นะครับเพราะว่าการที่จะกดให้โดน sweet spot ของรองเท้าคู่นี้ที่ความเร็ว ที่เหมาะสมกับตัวเราเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องความรู้สึกมันต้องได้จริงๆเลยนะ มันจะมีจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยทำไมรองเท้าคู่นี้อยู่ดีๆมัน ดีดแรงแล้วก็ไหลไปเยอะนะครับลองดูนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกแบบไหนนะครับลองเม้นคุยกันได้นะสำหรับคนที่เคยลอง แต่ถ้าวิ่งไปธรรมดาเนี่ยมันก็เหมือนรองเท้าที่ใส่สบายใส่ง่ายคู่หนึ่งไปธรรมดา เออมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้ถึงว่าทำไมคนที่เป็นบางท่านเนี่ยนักวิ่งบางท่านเนี่ยเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งวิ่งได้ไม่นานปีสองปีรู้สึกชอบรองเท้าคู่นี้มากโอ้ใช่สีแน่เลยเพราะว่ารองเท้า Metaspeed Sky เนี่ย มันหนานุ่มสบายใส่สบายวิ่งไปได้กลิ้งกลิ้งไปเพราะว่ามันเป็นทรง rocker มันก็กลิ้งไปได้เรื่อยๆแล้วก็ firm นะครับแล้วก็ firm แล้วก็นุ่มโอ้โหจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้นะครับวิ่งไปได้เร็วได้ไกลได้สบายๆรองเท้าคู่นี้ก็ตอบโจทย์นะแต่สำหรับคนที่วิ่งเร็วกว่านั้นไปอีกนะแล้วก็ขาแข็งแรงพอค้นหา sweet spot ของรองเท้าคู่นี้ในมุมมองในรูปแบบของการวิ่งในฟอร์มการวิ่งของตัวเองได้เจอนะครับจะสามารถค้นพบประสิทธิภาพสูงสุดของรองเท้า Asics Metaspeed Sky ได้ครับ เรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่องของความทนทานนะความทนทานของรองเท้าคู่นี้ผมเองก็ คือเพิ่งใช้ได้วันเดียวเนาะแต่ว่ารองเท้าคู่นี้จริงๆแล้วเขาใช้มาหลายร้อยโลแล้วนะครับอันนี้นะที่เขาบอกมานะครับก็คือเป็นรองเท้าที่ดูแล้วเนี่ยสภาพปัจจุบันเนี่ยนะน่าจะสองร้อยกิโลเมตรตอนนี้ที่เขาใช้มานะสำหรับคู่นี้สภาพปัจจุบันเนี่ยก็ยังดูดีนะครับคนที่ใส่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคนที่ลงส้นพอประมาณส้นมันก็เลยหายไปนะครับหายไปหน่อยนึงนะแต่ตัวยางเนี่ยเท่าที่ดูนะก็ค่อนข้างที่จะ อืมยังยังดีอยู่นะเป็นยางประเภทที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้เป็นขุยหรือว่าสึกได้ง่ายมันยางมันมีหลายแบบแต่ตัวนี้ดูแล้วไม่ใช่นะมันจะเป็นยางที่ค่อนข้างที่จะมันๆเป็นยางมันๆอ่ะเป็นยางอีกสไตล์หนึ่งอ่ะมันก็เลยทำให้มันเหมือนกับมันยังไม่ได้ดูสึกมากนะครับส่วนผ้าด้านบนที่เป็น Engineer Mesh ที่เป็นสีส้มๆแดงๆตัวนี้ มันจะเป็นผ้าที่กึ่งๆพลาสติกนะออกแนวพลาสติกเลยแหละแต่สานกันเนี่ยค่อนข้างแน่นแข็งแรงผมว่าแข็งแรงมากนะแล้วก็ค่อนข้างให้ตัวเพราะว่ามีการทอเป็นลักษณะเป็นแนวนะฮะเป็นแนว สานกันเป็นแนวอยู่ ความทนทาน ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรยกเว้นโฟม ตัวนี้นะครับ เอฟ เอฟ Turbo หรือ Flight Foam Turbo รุ่นนี้มันจะเป็นโฟมที่เบาแล้วก็นุ่มเด้ง ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า เห็นว่าอีกข้างหนึ่งก็มีแตกไปแล้วอันเนี้ยดูให้ดูนะครับ คือคนใส่ ที่เขาที่เขาใส่เนี่ยเขาใส่แล้วมันแตกไปนิดนึงนะตัวเนี้ย ก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่า ไปสะดุดหรือว่าไปชนขอบอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็เลยแตกมันก็ธรรมดา นะรองเท้า ที่เป็นโฟมแบบ อย่างเงี้ยโฟมมันยื่นๆออกมาข้างๆอย่างเงี้ย มันก็โดนบ้าง มันก็โดนโฟมมันก็แตกแต่ภาพรวมผมให้ ตัวความทนทานเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีนะครับดีเลยเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ performance หรือว่าประสิทธิภาพในการเอาไปใช้งานนะครับวันนี้ผมไปวิ่งนะฮะที่ความเร็วที่หลากหลายมากๆแล้วก็มีการวิ่งขึ้นเนินแล้วก็มีการวิ่งลงเนินนะครับตั้งแต่ความเร็วที่เพจเจ็ดไล่ไปเรื่อยๆจนถึง เพจสี่เพจสามเพจสองนะครับยาวขึ้นเนิน ลงเนินนะครับแดดก็ร้อนเปรี้ยงๆนะครับแต่เราก็มีเวลาที่จะฝึกซ้อมเพียงเท่านี้ <laughs> ก็เลยต้องซ้อมไปทั้งแบบนี้นะครับร้อนๆแล้วก็ตอนเย็นก็ว่าจะเอาไปวิ่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะฝึกรองเท้าให้มันคุ้นเคยนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสที่ได้เอามาใช้ในช่วงนี้นะครับสำหรับรองเท้า Asics Metaspeed Sky คู่นี้ Performance ผมให้สูสีกันกับรองเท้า Racing ในทุกๆรุ่นนะครับ พวกนี้นะฮะ Next สอง Alphafly นะครับหรือว่าตัว Adios Pro สอง หรือตัว ของ Saucony Endorphin Pro สอง ผมว่ายังไงรองเท้าแข่งขันที่เป็นตัวท็อปของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็มีดีที่แตกต่างกันไปนะครับเพียงแต่ข้อดีนั้นๆของแต่ละคู่เนี่ยมันจะเหมาะสมกับตัวนักวิ่งหรือไม่หรือว่าเหมาะสมกับสนามหรือว่าเหมาะสมกับ วิธีการวิ่งท่าวิ่งของใครของแต่ละคนของความเร็วของแต่ละคนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ยมันจึงแตกต่างกันแต่สามารถที่จะเทียบกันได้บ้าง <laughs> นะครับ เทียบกันได้บ้างในบางเรื่อง ผมชอบนะรองเท้าคู่นี้เนื่องจากว่าเป็นคนที่วิ่งแบบสไตล์ stride ก็คือ เป็นคนที่วิ่งเน้นระยะก้าวอยู่แล้วนะวิ่งเน้นระยะก้าวอยู่แล้วให้ก้าวยาวเนี่ยแล้วก็รอบขาผมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาผมเป็นคนที่วิ่งรอบขาหนึ่งร้อยแปดสิบได้สบายๆนะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบถ้าเกิดว่าวิ่งแบบระยะ ห้าเค อย่างเงี้ยผมวิ่งรอบขาหนึ่งร้อยเก้าสิบไปตลอดได้เพราะฉะนั้นผมจะใส่ใจเรื่องของความสบายในท่วงท่าของการสไตล์มากกว่าก็คือระยะก้าวนะครับยิ่งระยะก้าวมัน ไปได้ไกลแบบสบายได้มากที่สุดแค่ไหนมันก็จะสามารถที่จะพาผมไปสู่เส้นชัยได้เร็วมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อที่จะให้คนก้าวยาวได้อย่างสบายๆแล้วก็ไปได้ดีเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับโดยเฉพาะเนี่ยมันจึงเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนวิ่งเร็วๆแล้วก็ก้าวยาวๆแบบผมนะสิ่งที่อยากจะพูดเรื่องของประสิทธิภาพจริงๆก็คือเรื่องของการใส่แล้วสบายวิ่งเร็วได้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวของด้านหน้าทั้งหมดเนี่ย ที่เป็น upper ทั้งหมดเนี่ยสำหรับคนเท้าล้มแล้วก็คนเท้าแบนแบบผมนะครับ สามารถที่จะใส่ได้เลยแบบสบายๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้กระชับอะไรมากนะครับไม่ได้รู้สึกสบายอะไรมากนะแต่เราสามารถที่จะใช้ในการวิ่งในระยะทางที่ไกลๆได้โดยที่ไม่ได้เป็น อะไรระคายเคืองอะไรขนาดนั้นนะผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เหมาะกับ ในทุกๆคนนะครับในทุกๆคนที่สนใจที่จะอยากจะฝึกฝนวิ่งนะฮะในระดับที่ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับสูงขึ้น เหมาะเลยกับทุกความเร็วไม่ได้ถูกจำเพาะอยู่ที่ความเร็วใดความเร็วหนึ่งเพียงแต่ว่าเหมาะกับคนที่ชอบสไตล์ของการวิ่งแบบก้าวยาวหน่อยนะฮะไม่ใช่เน้นรอบขาถี่เพราะว่ารองเท้ามันจะมีโฟมอยู่ด้านล่างที่ค่อนข้างเยอะทำให้อาจจะเป็นภาระสำหรับคนที่ชอบซอยขาเร็วๆนะครับอืมก็อาจจะไปตัว Edge เพราะฉะนั้นตัวคอนเซปต์ที่ว่าแยกนักวิ่งออกเป็นสองกลุ่มจริงๆตอนแรกผมก็รู้สึกไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมจะต้องแยกคนที่ สไตล์กับคนที่ cadence runner แยกออกไปจากกันแบบนั้นแต่ความจริงก็คือว่าก็เข้าใจเขาได้นะครับสำหรับคนแบบผมอาจจะมีรองเท้าคู่นี้ไว้ทั้งสองคู่ก็ได้นะครับหมายถึงว่าที่รุ่นรุ่น <laughs> Metaspeed เนี่ยมีไว้ทั้งสองคู่ก็ได้นะฮะทั้ง Edge แล้วก็ Sky เพราะว่าการใช้วิ่งจริงๆมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันในแง่ที่ว่าเราอยากจะนุ่ม firm สบายๆไปได้ยาวๆหลายๆยาวๆหรือวันไหนเราอยากจะซ้อมเร็วๆ แบบลงคอร์ดหรือว่าแบบวิ่ง ห้าเค เร็วๆเราอยากจะได้รอบขาเร็วๆเราอาจจะไปตัว Edge ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ support อะไรมากเท่าตัวนี้แต่ว่าได้ความเบามากกว่ามันก็เหมือนกับ มันเหมือนกับสมมติว่าเปรียบเทียบเป็นอาหารจานหนึ่งอย่างข้าวไข่เจียวอย่างเงี้ยสมมตินะข้าวไข่เจียวจานหนึ่งใช่ไหมว่าเราจะทำที่บ้าน รองเท้า Metaspeed Sky นะครับมันก็เหมือนกับข้าวไข่เจียวที่มีข้าวเยอะ ข้าวเยอะกว่าไข่ เน้นข้าว ส่วนตัว Metaspeed แปด ก็เหมือนกับข้าวไข่เจียวที่เน้นไข่ก็คือแบบเน้นประสิทธิภาพเน้นจำนวนเน้นจำนวนรอบขาก็คือเน้นไข่ มันก็มันคือมันใช้ไข่แบบเดียวกันกับข้าวแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาเอามาปรับปริมาณปรับปริมาตรปรับสัดส่วนของรองเท้าเนี่ยให้มันต่างกันเพื่อประโยชน์ที่ต่างกันนะครับวันนั้นเราเน้นข้าวเราอาจจะอยากวิ่งไกลเราเลยเน้นข้าวแต่วันไหนเราวิ่งเร็วเราอยากจะเพิ่มโปรตีนเราก็เลยไปเน้นไข่อะไรประมาณนั้น ผมต้องยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกรองเท้าสองคู่นี้จึงอาจจะ อาจจะไม่ต้องเลือกอาจจะซื้อทั้งสองคู่เลยก็ได้แต่ราคาราคามันค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมฮะเพราะว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท คู่นี้ หาซื้อได้ที่ ASIC Thailand นะครับ .com ก็ยังมีของอยู่นะครับของผู้หญิงเยอะเลยแต่ของผู้ชายเนี่ยไซส์หมดไปเยอะแล้วเหลือแต่ไม่กี่ไซส์ไซส์ผมเนี่ยไม่มีเลยผมก็กำลังพยายามหาอยู่นะครับสำหรับไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส แต่ว่า ก็ ไม่รู้อะรองเท้ามันก็เยอะนะฮะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เน้นอะไรมากอยากลองเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงตัว drop ห้ามิลเนี่ยนะครับ drop ห้ามิลนะสำหรับ Metaspeed Sky นะครับส่วน Metaspeed แปดเนี่ย drop แปดมิลนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าจะเทียบกันจริงๆ เพื่อนๆก็อยากจะให้เทียบกับคู่นี้ใช่ไหม Adizero Adios Pro สองนะครับคู่นี้หนักกว่าคู่นี้ ใส่ก็อาจจะไม่ได้สบายกว่ากันมากแล้วก็ drop ที่ต่างกันนะฮะคู่นี้จะ drop อยู่ที่ แปดจุดห้า มิลเลยมั้งประมาณเนี้ย แปดจุดห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คู่นี้ drop ห้า มิลนะเพราะฉะนั้นการ drop ต่างกันนะแล้วก็ตัวของ stack height ที่ต่างกันตรงนี้ความรู้สึกในการวิ่งแตกต่างกันมากแน่นอนนะครับคู่นี้มันจะนุ่มนิ่มสบายแล้วก็ไม่ค่อย drop เยอะแปลว่ามันไม่ได้บังคับให้เราพยายามที่จะล้มไปข้างหน้ามากนะฮะเพียงแต่ทรงตรงนี้เขาไปตรงนี้เวลาเราล้มไปแล้วเราจะวิ่งได้สบายเวลาเรา take off ตัว toe off ไปนะครับส่วนตัวนี้ก็จะลงเต็มเท้าก็จะสบาย ฟอร์มการวิ่งต่างกันนะครับตัวนี้ลงเต็มเท้าตัวนี้ผมลงปลายได้เลยแบบลงไปปลายตรงนี้ได้เลยปุ๊บแล้วก็วิ่งไปได้เลย ฟอร์มการวิ่งต่างกันนะครับ ฟอร์มการวิ่งต่างกัน น้ำหนักต่างกัน ตัวนี้เบากว่า ตัวนี้หนักกว่านะครับ ราคาก็ต่างกัน ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย ตัวนี้ เจ็ดพัน ถ้าให้เลือก ถ้าให้เลือก ผมเลือกยากมากเลยนะ ถ้าสองคู่นี้ ผมอาจจะเลือกคู่นี้นะครับ ถ้าสองคู่นี้ เพราะว่าผมชอบวิ่งลงปลาย ตัวนี้ผมลองลงแล้ว มัน มันไม่ค่อย มัน มันไม่ค่อยได้ มันก็เหมาะกับการวิ่งกันคนละแบบ นึกออกไหม คือคนเราอ่ะ มัน มันวิ่งท่าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคนลงปลายแล้วชอบแบบดีดมากๆตรงปลายตรงเนี้ย ของผมเนี่ยจะชอบมากตรงเนี้ย ดีดไปยาวๆไกลๆเนี่ย คู่นี้ดีกว่า ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้ Asics Metaspeed Sky นะครับ ได้มาลอง ยืมมาลองนะครับ จากน้องคนหนึ่งนะครับ <laughs> ที่ก็เป็นน้องในชมรมวิ่งนะครับ น้องหนุ่ยนะ ที่ ชมรมวิ่งที่จังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละ สนามส้มนะครับ ก็ฝากเพจน้องด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็นเพจ Facebook นะครับ สามารถที่จะไปสั่งของซื้อของหรือว่าไป ให้ตามหารองเท้าอะไรพวกนี้ได้นะ ถ้าเราสนใจแล้วมันหายากนะครับ ไปคุยกับเขาได้นะ สนใจจะ pre-order ของอะไรเสื้อผ้าอะไรอะไรเงี้ยไปปรึกษาได้หมวกตัวนี้ผมก็ซื้อกับน้องเขานะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นี้ก็คือของน้องเขานะฮะ ผมยืมมา review นะแล้วก็อยากจะลองใส่เพื่อให้ได้ feeling ก็จะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นตามนี้แหละที่ผมบอกความรู้สึกก็คือตามที่พูดในคลิปนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนะ ก็มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้ข้างล่างเพลินๆนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามตามช่องทางต่างๆของ Run Wizard ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ